สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อคืนวันนี้ราคาทองคำก็ปิดลดลง สิบหกจุดสามศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์มาปิดที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ หลังจากที่หลุดบริเวณแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็ร่วงลงไปค่อนข้างแรงนะคะ ทั้งนี้ค่ะ เนื่องจากได้รับปัจจัยลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่สภาทองคำโลกนะคะ ประกาศออกมาว่าอุปสงค์ของทองคำในไตรมาสสามเนี่ยลดลงไปกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเทียบกับไตรมาสต่อไตรมาสนะคะ อีกทั้งนะคะยัง การที่สเปนนะคะย้ำว่าจะไม่ไม่ต้องการการเงินกู้ต่างๆ รวมไปถึง Moody เตือนว่าอังกฤษนะคะจะมีการปรับลดอันดับเครดิตได้ ก็ส่งผลทำให้กดดันต่อราคาทองคำนะคะ ทั้งนี้ค่ะตัวที่ราคาทองคำนะคะ หลังจากที่ลงไปแตะบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญเนี่ยนะคะ ก็มีการ rebound กลับขึ้นไปเนี่ย ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่านักลงทุนนะคะ เริ่มที่จะเห็นว่าทองคำเนี่ย เป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อนะคะ หรือป้องกันความเสี่ยงต่างๆ ดังนั้นก็มีการแรงกลับเข้ามาซื้อ ทำให้มีการ rebound กลับขึ้นไปได้นะคะ ทั้งนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีปัจจัยลบใดๆมากดดันต่อหรือไม่นะคะ หรือว่าจะมีการที่ทางสหรัฐนะคะ มีการแก้ไขปัญหาทางด้านหน้าผาการคลังได้แล้วหรือไม่นะคะ ต้องดูปัจจัยอื่นๆประกอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะคะ โดยโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ ซี พี ไอ เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะ ศูนย์จุดสอง มาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ มาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า นะคะ ขณะที่ตัว ของดัชนีภาวะธุรกิจภาคการผลิตนะคะ ปรับตัวลดลงน้อยกว่าเดิมนะคะ ซึ่งค่อนข้างดีหน่อยก็มาอยู่ที่ลบ ห้าจุดสอง นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจตัวอื่นๆนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำปรับตัวลดลงไปเช่นเดียวกับไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันหรือดาวโจนส์นะคะ ตอนนี้น้ำมันมาอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ดัชนีดาวโจนส์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จุดค่ะ เอส พี ดี อาร์ นะคะ มีการซื้อเพิ่มนะคะ กลับเข้ามาค่ะ มาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้าจุดหกสอง ตันนะคะ ซื้อเพิ่ม สามจุดสามสอง ตันค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองมองดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ หลังจากที่ราคาร่วงลงไปนะคะ แตะบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะ ก็ rebound กลับไปค่อนข้างเร็วค่ะ โดยนะคะ ลักษณะสัญญาณเช่นนี้ก็ค่อนข้างดีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ลักษณะการเคลื่อนไหวหลังจากที่เป็น sideway up แล้วก็ เคลื่อนไหว sideway ออกด้านข้างไปแบบนี้นะคะ หลังจากที่ราคาปรับตัวลดลงไปเมื่อวานนี้ก็กลายเป็นรูปแบบ pattern ของ sideway down ระยะสั้นเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นก็ต้องรอดูวันนี้นะคะ การต้านกลับขึ้นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จะทำได้หรือไม่นะคะ ซึ่งมันย้ำไว้นานพอสมควรนะคะ ดังนั้นการต้านกลับขึ้นไปเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากหน่อย ก็ต้องรอดูแนวต้านนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็คงจะร่วงออกมาลงมาต่อ แล้วก็เคลื่อนไหวในลักษณะ sideway down ต่อไปค่ะ ทีนี้ถ้ามองจากภาพใหญ่นะคะในกราฟรายวันจะเห็นว่าตัว indicator ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ หรือ Stochastic เนี่ยเริ่มที่จะดูเหมือนจะชะลอการปรับตัวลดลงแล้วนะคะ ดังนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าในสัปดาห์นี้ให้ดูการพักฐานของราคาทองคำนะคะ ว่าจะพักที่เท่าไหร่ ซึ่งคาดว่าในสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าก็จะเห็นการพักฐานจบสิ้นแล้วว่าตกลงจะพักฐานระดับสั้นนะคะแล้วเคลื่อนไหว sideway up ต่อไปหรือว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวกลับมาเป็น sideway down ต่อนะคะ ซึ่งถ้า ยังไม่หลุดนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือแม้กระทั่ง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ย การกลับเป็น sideway up ก็คงยังจะมีอยู่ ดังนั้นต้องรอดูลุ้นกันให้ดีว่าจะหลุดหรือไม่นะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วดีดตัวกลับขึ้นไปเร็วๆนะคะ ว่าจะหลุดหรือไม่ ช่วงนี้นะคะถ้า เอออยากจะรอเก็บซื้อของนะคะ ก็รอดูบริเวณแนวรับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นๆหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปลายๆ ก็ทยอยซื้อได้ และรอเทขายทำกำไรระยะสั้นดูก่อนนะคะ สักครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งถือยาว ดูว่าหลุดหรือเปล่านะคะ ถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยก็ stop loss บริเวณนั้นนะคะ แต่ถ้าไม่หลุดก็ถือต่อได้นะคะ โดยวันนี้นะคะ ให้แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ก็อย่างที่บอกดูการ rebound กลับขึ้นไปก่อนต้านผ่านหรือเปล่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถ้าไม่ผ่านนะคะ อาจจะมีการอ่อนตัวลงมา คนที่ซื้อไว้เมื่อวานนี้อาจจะ take profit ตรงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยรอดูกลับมารับที่อ่อนตัวลงก็ได้นะคะ อีกทีนึง หรือ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านกันไปก่อนสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ